ตรวจเช็คคอนโดมิเนียมให้เช่าโดยหมั่นไปหาผู้เช่าสม่ำเสมอ นะครับ ปัญหาที่ ผมเคยเจอนะ เคยเจอเลย และ ปัญหาเนี้ยมี อยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวดังๆนะครับ คือปัญหาผู้เช่าหนี และทิ้ง ขยะเกลื่อนกลาดหรือทำห้องสกปรกจนแบบ เละเทะที่สุดนะครับ เละเทะที่สุด โดยเฉพาะในส่วนของคอนโดมิเนียมนะครับ ให้เช่าที่ คอนโดมิเนียมเนี่ยมักจะมาพร้อมกับ เฟอร์นิเจอร์นะ หลักๆเลยเตียง ตู้เสื้อผ้านะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง นะ แอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ซึ่งหลักๆพวกเนี้ยที่มาพร้อมกันน่ะ ปรากฏว่าปัญหา ที่ เจอก็คือนะครับ ผู้เช่าหนีหายไปเลย ไม่จ่ายค่าเช่า รวมไปถึงทำห้องสกปรกเลอะเทอะเฟอร์นิเจอร์พังเสียหาย เกิดอะไรขึ้นนะครับ กลับมานั่งดู มัดจำที่ให้ไว้ แม่งไม่ cover ไอสิ่งที่เละตุ้มเป๊ะไป นะครับ ปรากฏว่าไอสิ่งที่เละตุ้มเป๊ะไปอ่ะ มีมูลค่ามาก มากขนาดที่ เงิน ค่าเช่ากับมัดจำที่วางเอาไว้อ่ะต่อให้ยึดแล้ว ก็ยังไม่พอที่จะชดใช้นะครับ เป็นปัญหาของ ผู้ให้เช่า หลายคนนะที่ อาจจะต้องพบเจอนะในชีวิตการปล่อยเช่าคอนโดมิเนียม ปล่อยเช่าอพาร์ตเมนต์อสังหาต่างๆนะครับ แล้ววิธีแก้ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะที่ผมตกผนึกและคิดมานะครับ ง่ายๆเลย อย่างน้อยๆหมั่นไปหาผู้เช่าบ้างเพื่อสำรวจ ว่าเออ เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาเราจะตกผนึกไอ้พวกเนี้ยคือมันเกิดปัญหาแล้วไง นะครับ แล้วเราไม่เคยไปเลย บางครั้งเนี่ย ผู้เช่าจ่ายดีเลยนะครับ ทุกเดือนโอนเงินมาให้เราไม่ต้องไปทวงถาม ไม่ต้องไปหา อุ๊ย ปล่อย เราก็ปล่อยสบาย นะ ปล่อยสบายเลย อ่า คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง จน วันสุดท้ายที่ผู้เช่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะ อาจจะหนีหรืออาจจะแจ้งออก ปรากฏว่าคุณไปเช็ค ไปเช็ค ตรวจรับ คอนโดมิเนียมคืน หรือตรวจรับห้องคืน ลมแทบจับนะ อาจจะบางคนลมแทบจับเลย เพราะ แปลว่าสภาพเละเทะตุ้มเป๊ะ ทุกอย่างพังพินาศ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ บางคนโชคดีหน่อยที่ผู้เช่ายอมรับผิดชอบ คือเราก็เช็คประเมิน โอเค ผู้เช่า ยอมที่จะจ่าย แต่บางคนล่ะ ผู้เช่าไม่ยอมจ่ายขึ้นมาทำไง หรือ หนีไปอ่ะ อย่างเคสที่หนีไป ทำไง หนักเลยนะ นะครับ หนักเลย เพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดบางครั้งการหมั่น นะ ในกรณีของคอนโดมิเนียมที่บางคนปล่อยเช่าหลักหมื่นต่อเดือน ปล่อยเช่าสองหมื่น บางคนสามหมื่น นะครับ คือ ปล่อยเช่าห้อง ค่อนข้างราคาสูงเนี่ย นะ เพราะนั้นไอ้เรื่องราคาเกรดเกรดของราคาเนี่ย เป็นตัวคัดคน หรือคัดผู้เช่าในระดับหนึ่ง ผมใช้คำว่าในระดับหนึ่ง นะครับ มันไม่หมายความว่าผู้เช่าที่เช่าในราคาสูงจะต้องดี perfect เสมอไป นะ แต่แน่นอนการให้เช่าราคานั้นน่ะ เฟอร์นิเจอร์ต้องครบ ของต้องดี นะ บางคนเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม นะครับ และถ้าเสียหายขึ้นมาหนักเลยเรื่องเฟอร์นิเจอร์ เพราะนั้น การบางครั้งเราเรา เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งก็ได้อะ หมั่นไปพบเขาสักนิดหนึ่งเหมือนกับไปเยี่ยมเยียน เหมือนแวะมาอะ เอาของไปฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ นะเจียดเงินจากค่าเช่าของเขาอะมาเป็นซื้อของเล็กๆน้อยๆเพราะว่าการไปหาผู้เช่ามันได้ดูคอนโดมิเนียมห้องของเราอะ ห้องของเราเองอะ มันได้เห็นว่าโอเคสภาพห้องณตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย มันอยู่ในสภาพไหน ดีไหมหรืออะไร ซึ่งถ้ามีปัญหาณตอนนั้น จะได้เป็นการ บอกบอกกล่าวกับผู้เช่าด้วยว่าเอ้ย พี่ เอ่อ เอ่อ เตียงเนี่ย มันมีรอยอะไร ทำไมมันเป็นรอยเหมือนมีบุหรี่ มาจี้ตรงเตียงหัวเตียงหรือขอบเตียง หรือมีรอยอะไรที่มัน ชำรุดทำไมมันมันถึงชำรุด พี่อย่าลืมแก้ไขด้วยนะ นะจะได้เป็นการ ตักเตือนผู้เช่าไปด้วยนะครับ และผู้เช่าเองเนี่ย ก็จะได้เป็นคนระมัดระวังด้วย เพราะเขาก็คงจะรู้แก่โอ้ คนนี้เขามาทุกเดือนเว้ย เพราะนั้นก็ต้องเตรียม หรือจัด คอนโดมิเนียมจัดห้องให้มัน ดูดี เขาจะได้ไม่ตำหนิอะไรมากนะครับแต่ถามว่าถ้ามองในมุมกลับ แน่นอนนะผู้เช่าอาจจะ อาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะที่แบบมาทำไม มาเช็คหรือไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไว้ใจเราไหม นะ เขาก็อาจจะคิดในแง่นั้นบ้างนะครับ เราต้องไม่ไปหาเขาแบบมือเปล่าอ่ะ อย่างน้อยมีอะไรไปบ้างแล้วก็ไม่ต้องไปจ้องหรือตรวจละเอียดอย่างน้อยๆแค่ไป อยู่ให้ของเขาแบบเออพี่แวะมาแถวนี้พอดีก็เลยก็เลยแวะเอาของมาฝาก อยู่สักห้านาทีสิบนาทีพอพอไม่ต้องอยู่นานเกรงใจเขานะครับแล้วก็ไป แล้วก็รีบกลับนะคืออย่างน้อยๆมันได้ไปเห็นได้ผ่านตา นะครับและอย่างน้อยๆผู้เช่าเนี่ยเขาจะได้รู้สึกเออ คุณทำไอ้ตรงนี้ตรงนั้นชำรุดไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็มาตรวจเช็คเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เข้ามานะเขาก็จะมีความเกรงอกเกรงใจเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องพวกนี้เพราะนั้นวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ช่วยได้นะ คืออย่าปล่อยผ่านนะเพราะว่าหลายเคสที่ มีปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากเราไม่ ค่อยไป หา ผู้เช่าสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยไปดูอ่ะไป มองไปดูไปเช็คไม่ค่อยไม่ค่อยไปเลยคือรับค่าเช่าอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยผ่าน นะเวลาปัญหาเกิดขึ้นเราค่อยมานั่งกลุ้มใจแล้วก็คิดทีหลังเพราะนั้น อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในวิธีที่หลายท่านเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ไปปรับใช้ได้นะในห้องที่แบบราคาสูงหน่อยเพราะบางคนเนี่ยเลือกเฟอร์นิเจอร์ดีนะเพราะเขาอยากได้เกรดผู้เช่าในราคาค่าเช่าสูงขึ้น นะครับหรือแม้กระทั่งอยู่ในทำเลดี ก็ยิ่งเฟอร์นิเจอร์แพงเฟอร์นิเจอร์ดี ก็ยิ่งต้อง คอยดูคอยระมัดระวังด้วย ในตอนที่ เราเลือกผู้เช่าเข้ามาเนี่ยนะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องถ่ายภาพ นะแล้วก็ให้ผู้เช่าเซ็นถ่ายภาพทีละมุม แล้วก็ checklist ว่ามีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใดบ้างมีอุปกรณ์อะไรที่ให้ผู้เช่าเอาไว้บ้าง checklist ได้ผู้เช่าเซ็นว่าโอเค นะเช็คพร้อมกันนะว่ามันอยู่ครบมันอยู่สมบูรณ์มันไม่มีรอยขีดข่วนหรือมีตำหนิตรงไหนก็ระบุอยู่ในนั้นนะครับเพราะเวลาคืนห้องเราก็ต้องไปเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อดูว่ามัน ทุกอย่างมันพร้อม นะครับหรือทุกอย่างมันสมบูรณ์เหมือนครั้ง ตอนให้เช่าตอนเซ็นสัญญาใหม่ๆ หรือเปล่านะครับหรือมีอะไรชำรุดหรือลูกค้าทำอะไรพังจะได้มีการ เอ่อเก็บเงิน หรือหักจากมัดจำ นะครับ ว่ามันมีของเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเนี่ยแน่นอนทุกคนต้อง เข้าไป checklist อยู่แล้วนะครับนี่คือคือการบอกกล่าวว่า คุณก็ต้องเช็คตั้งแต่เริ่มนะ ให้เขารู้ไม่ได้เช็คปากเปล่าทำ อยู่ในสัญญานั่นแหละอาจจะเป็นสัญญา ที่อยู่ในสัญญาเช่านะให้ระบุไปอีกข้อหนึ่งเลยนะครับว่า เฟอร์นิเจอร์เช็คเป็นอย่างนี้นะครับถ่ายภาพ ภาพถ่ายประกอบและให้เขาเซ็นว่าคุณรับ ห้องนะครับในสภาพสมบูรณ์แบบตอนคืนก็ต้องคืนห้องในสภาพสมบูรณ์แบบด้วยเช่นกัน นะครับเพราะนั้น นะวิธีนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งอันนี้ช่วยได้จริงๆนะบอกเลย นะครับมันจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเขาทำเราพังเนี่ยนะเฮ้ยเห็นท่าไม่ดีแล้วไอ้นี่พังไอ้นั่นพังจะได้บอกเฮ้ยพี่ ผมคิดค่าปรับนะไอ้ตรงนี้มันชำรุด ผมคิดค่าปรับนะ นะครับคือจะได้บอกแต่เนิ่นๆเฮ้ยพี่ อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เป็นรอยด่างรอยรอยเหมือน เหมือนไม้บวม แสดงว่าพี่ไม่รักษาของก็ มัน ไม่ไอ้นี่นะนะครับมันก็จะช่วยไอ้นี่เราได้นะครับ เพราะว่าผมเคยเจอเนี่ยที่หนักเนี่ยคือ เปิดเข้ามาเนี่ยขยะเต็ม หน้าต่างเปิดมีนกมีนกเข้ามาทำรังขี้นกบานสกปรกมาก ทุกอย่างพังพินาศชนิดที่หักมัดจำยังไงก็ไม่คุ้ม รวมไปถึงเอาค่าเช่าเดือนอื่นๆเดือนก่อนหน้านี้มารวมยังไง ปรับปรุงห้องก็ไม่คุ้ม เรียกว่าเซ็ง หนักหน่วงมากนะครับผู้ผู้ให้เช่าคนนั้น นะเพราะนั้นอย่าให้เกิดเลย ผมผมไม่อยากให้ ใครเกิดปัญหานี้เลยเพราะนั้น เมื่อไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับก็ ต้องเคลียร์ให้จบ นะครับแล้วก็จัดการ ซะ นะคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวผมมาพูดคุยนะครับกัน